รู้หรือไม่ครับว่ามีอีกหนึ่งผู้ให้บริการการขนส่งสินค้าทางทะเลที่ไม่ใช่ forwarder ไม่ใช่สายเรือ ไม่ใช่ชิปปิ้งนะครับ หลาย ๆ ท่านจะมีคำถามครับว่าการขนส่งและผู้ให้บริการแบบนี้คือใครไม่ใช่ forwarder ไม่ใช่สายเรือ หรือว่าไม่ใช่บริษัทรถหรือว่าเป็นใครกันแน่นะครับ และวันนี้ Logistics Man จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ การให้บริการแบบ Box Operator นะครับ ก็คือการที่ คล้ายๆสายเรือครับเป็น เอ็น วี โอ ซี ซี เหมือนกัน แต่ไม่มีเรือเป็นของตัวเอง แต่ดันมีตู้เป็นของตัวเองนะครับ และก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่า Box Operator คือใครนะครับ และคนที่อยู่ในวงการ Freight Forwarding เนี่ยอาจจะรู้จักดีเพราะว่าเราต้องมีการเลือกซื้อเลือกใช้ space ของเรือ และหนึ่งในนั้นก็เป็น Box Operator นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Box Operator เนี่ยก็คล้ายๆสายเรือเลยครับ แต่ว่าเป็นบริษัทที่เขาไม่มีเรือของตัวเอง อาจจะไปเช่าเรือหรือว่าอาจจะไปเช่า allocation ที่อยู่บนเรือว่าเออเดือนนี้ขอเหมาสัก สองร้อย ติ้ว หรือว่า ห้าร้อย ติ้วนะครับ แล้วเขาก็จะเอาตัว Space Allocation เนี้แหละครับ มาจุด utilize ขายด้วยการใช้ตู้ของตัวเอง หรือว่าเป็นตู้ที่เช่ามาอีกทีนั่นเองนะครับ และหลาย ๆ ท่านจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วเขาต่างกับสายเรือยังไง อย่างนี้เราดิวตรงกับสายเรือไปซื้อ space กับสายเรือไม่ดีกว่าหรอครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่เราไปซื้อ space กับสายเรือ หรือว่าไป booking กับเรือเนี่ยแน่นอนเรา book ทีละหนึ่งตู้สองตู้ราคาเราก็จะได้ราคาเป็นราคาตลาดนะครับ ก็จะไม่ได้ราคาที่เหมือนเราซื้อทีละร้อยตู้แน่นอนครับ เป็นหลักทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือคล้ายๆ economic of scale นะครับยิ่งเราซื้อเยอะราคายิ่งดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัว box operator เนี่ยด้วยความที่เขาเหมา allocation มาแบบเยอะๆ big lot แล้วเนี่ยเขาสามารถที่เอามา generate รายได้ด้วยการขายตามกับราคาตลาด หรืออาจจะขายถูกกว่าราคาท้องตลาดก็เป็นได้เช่นกันนะครับ นี่แหละครับคือข้อดีแล้วทำให้เขาอาจจะขายในราคาที่ดีกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยนั่นเอง ทุกท่านอย่าเพิ่งงงนะครับที่บอกว่าขายขายนี่ขายอะไรต้องบอกว่าก็คือการขาย space หรือว่าขายค่า freight นั่นเองนะครับตู้สั้นตู้ยาวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วแต่ routing แล้วแต่เส้นทางนะครับเมื่อสักครู่พูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับก็คือราคาเขาดีเขามี allocation ที่แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเหมาไว้แล้ว ทีนี้มาถึงข้อเสียมั้งครับข้อเสียจากประสบการณ์ที่ Logistics Man ได้เจอมาก็คือ เวลาที่มีเกิดปัญหาใดๆขึ้นเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ใช่สายเรือเนาะสายเรือเขาก็จะให้ priority กับสินค้าที่เป็นของเรือเขาก่อนนะครับส่วนสินค้าที่เป็นของ box operator หรือว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็น priority รองๆลงมา แต่ทุกอันก็สำคัญหมดนะครับ เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการจะแตกต่างกันนิดนึงหากมีปัญหาเนี่ยทาง Box Operator อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาในบางเคสบางกรณีได้เท่ากับสายเรือนั่นเองนะครับนี่คือข้อเสียนิดนึง และสุดท้ายนี้สำหรับผู้นำเข้าส่งออกนะครับ อยากให้ทุกท่านลองปรึกษากับ Freight Forwarding หรือว่า Shipping Agent ที่ทุกท่านใช้อยู่นั่นเอง เขาก็จะมีประสบการณ์ว่าจะควรจะเลือกสายเรือไหน เขาก็จะแนะนำมีวิธีการตัดสินใจว่าควรจะไปกับที่ไหนนะครับ และใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistics Man ด้วยนะครับ สวัสดีครับ